เอาตัวนี้มันจะมือเอาใส่ตัวนี้อันนึง
สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง MUK Channel นะครับวันนี้ ก็จะมารีวิวนะครับการทำสนาม เด็กเล่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นขนาด 6 เมตร 80นะครับคูณ4เมตร 20นะครับ ก็จะมีตาข่ายนะครับทางขึ้นมีสไลเดอร์2ตัวนะครับ ปูด้วยแผ่นพื้น ซีเมนต์บอร์ดนะครับ ตัวนี้ นะครับใช้ทั้งหมด6แผ่น ครับ ตัวกั้น ราวกันตกก็จะเป็นเหล็กเส้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์นะครับสไลเดอร์ ทำมาจากแผ่นสแตนเลสนะครับ ซื้อมา1แผ่นก็ตัดครึ่งนะครับ เบอร์20สแตนเลสนะครับ คลิปการทำสไลเดอร์นี้จะอยู่ในช่องนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะ วางลิงก์ให้ไว้ให้ดูนะครับ
ไปมาเนี่ยก็ผม
อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นชิงช้านะครับ2ตัว นะครับ เสานี่เป็นเสาขนาด3 คูณ 3นะครับ3 คูณ 3 นิ้ว นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้เหล็ก เป็นโครงสร้าง แผ่นพื้นนี้จะเป็น
มาก็ยังไงก็อร่อย
1.5 คูณ 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้กำลังต่อเติมไปอีกนะครับจะเป็นลักษณะของ เป็น โครงสร้างของบ้านของเด็กนะครับ ตัวนี้ ใช้เหล็ก1นิ้วคูณ1นิ้วนะครับ กับเหล็กนิ้ว2นะครับ ลูกเสาตั้งโครงสร้างหลักนี้จะเป็น3คูณ 1.5 นะครับ
น่ากินนะ
งบประมาณค่าวัสดุนะครับ ตอนนี้ก็เกือบ
5 โมงอะไรก็ต้องเลย
20,000 กว่าบาทนะครับ ยังไม่รวมค่าช่างนะครับ
นะ
ตรงนี้จะเป็น ร้านคาเฟ่นะครับ กาแฟนะครับ ร้านบรรยากาศดีนะครับอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ ตรงนี้กำลังปลูกดอกไม้นะครับ นี่ก็เป็นโครงสร้างของด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะโค้งเหล็กมาใส่หน้าต่างนะครับ นี้ก็จะเป็นสไลเดอร์อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นแผ่นเดียวกันนะครับทำโครงสร้างลักษณะเดียวกันนะครับสไลเดอร์2ตัว ทำเสร็จแล้วค่อยมาเชื่อมติดนะครับ ราวจับก็เป็นเหล็ก1x1 นิ้วนะครับ เผื่อเพื่อนๆทำไว้ให้ลูกเล่นนะครับ ขอบ นะตรงโค้งๆมนๆนี้จะเป็นท่อ PVC ขนาด4หุ่นนะครับ ก็กันคมนะครับ โครงสร้างด้านล่างก็ไม่มีอะไรครับ ก็โอเค นะครับ ช่าง2คนนะครับทำกันกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วก็จะรีวิวอีกทีหนึ่งครับ เพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำตรงไหนให้รีวิวเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ